ครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรภูจองสจารุวรรณครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเกือบเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจารุวรรณครับ
อยู่ที่จังหวัด
ศรีเกตครับ
กที่เดิมเลย และอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อพี่เพื่อนนะใครเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
ครบเครื่องเลย วันนี้เลยต้องมาเจอกับวันชนะ เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังเขามวยสไตล์อะไร
ก็เขาครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูครับ
อ่าก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์ไป มีอะไรแก้ไขวุ้ยเขาบนเวทีเนาะล่าสุดเลยเราต่อยไหนมา
ไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
สุดที่รักครับ
แพ้มั่ง
ก็แพ้ครับ
พ่ายแพ้คะแนนเหรอ
แพ้น้องครับ
น็อกแล้วไปโดนอะไรวันนั้น
โดนเตะก้านคอ
หล่นเลยจังหวะแขนตก อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
ร้อยสองวันนี้ต่อยทำไมร้อยเก้าเลยอะมาแทนไหม
ก็ เขามาแทนครับ
ออกเขามาแทนเรามวยในรายการ อืมก็เลยเป็นร้อยเก้าเลย ถ้าร้อยเก้านี่คิดว่าใหญ่ไหม
ก็ใหญ่น่าจะใหญ่
อืม แต่ก็ต้องเอาไปก่อนเนาะมาแล้วอะ
ครับ
ถ้าเข้าช้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะขาด
มาขาดเนาะสบายสบายๆร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมมาแจ้งเกิดไหม เอาชนะนะ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ หรือปล่อยเลย
ปล่อยนะครับ
ปล่อยเลยนะ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบกว่าครับ
คนจังหวัด
บนครับ
เด็กอุบลอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากอ่าพี่น้องชาวบนก็รอเชียร์นะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ